วันนี้นานๆทีจะได้ออกมาทานข้าวกับเพื่อนค่ะ
อร่อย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  มาครับ เฮียเอาเรื่องกินวันนี้จะมาร้านใหม่ที่ Central World ชื่อร้านว่า TAIER ไทเอ๋อ
ดูปากนัชชานะคะ
TAIER ไทเอ๋อ เป็นร้านอาหารจีนเสฉวนนะครับแต่มาจากสิงคโปร์ และมาวันนี้เป็นรอบ พิเศษเพราะว่าเขายังไม่เปิดเลยจริงๆแล้วเขาเปิดให้เรากินก่อน
วันนี้นานๆทีจะได้ออกมาทานข้าวกับเพื่อนค่ะ
อ๋อครับ
แล้วปกติทานกับใครอะคะ
คนเดียวค่ะ
ให้กับผู้ค่ะ นี่ครับ
เอามือหาเรื่องให้
มาแล้วครับนี่ครับ
เขียนตรงนั้นไงภาษาไทยไง
อ๋ออาหารเสฉวนหม่าล่าสุดแซ่บ สวัสดีครับ นี่ครับพี่เจ้าของร้านนะครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นิวยอร์ก
โอ้
แคนาดาสิงคโปร์มาเลเซียก็มีสาขาอันนี้เป็นสาขาแรกที่ประเทศไทย
อ่า อ่า สาขาแรกที่ประเทศไทย
อืมเชิญมาลองดู
ที่จะต้องทานมีอะไรบ้างคะ
โอ้มีเมนูเยอะเลย เข้ามาดูเลยครับ
โอเค ต้องอย่างงี้ ครับมานะครับอาหารก็จะจีนจีนนะครับ ก็จะเป็นบะหมี่แห้งนะครับคลุกกับเครื่องแล้วอ๋อนี่กุ้งวาซาบิ top ด้วยไข่กุ้ง อย่างนี้ของไฮไลท์ครับเดี๋ยวกลับมาครับแล้วก็อันนี้เป็นดูเหมือนเจลลี่นะครับ ดูเผ็ดมากอันนี้หอยปีกนกกับกระเจี๊ยบแล้วก็ผักปีกไก่ต่างๆ ไฮไลท์นี่ดูเหมือนจะเป็นเนื้อปลาล้วนๆนะแล้วก็เป็น พริกเป็นเม็ดหม่าล่าแล้วก็เป็นเกี่ยมฉ่ายเป็นซุปนะครับ ซดซุปก่อนดีกว่า
ได้จริงๆนะ ได้
ซดซุปก่อน
คุณแม่นั่งเลยค่ะคุณแม่กินเลยค่ะ
อร่อยมากอร่อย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 
ชื่อความ
ก็อร่อย
วู้ฮู้ปันด้วยปันด้วย
ลงเครื่องมาเนี่ย
ว่าจะเซ็ตผมหน่อยไม่มีเวลาเลย
ไม่รู้ข้างบนคืออะไรแต่ว่า
นี่หอยปีกนกนะครับลองกินดู
เอาไหมเธอกินไหม ไอ เย็นเย็น เออมันเฟรชดี
อ๋อข้างในมันกระเจี๊ยบอ๋ออยู่ข้างใน เฮ้ยกินได้ด้วยล่ะ
ก็ลองไง
เฮ้ยโอเคโอเค
เอ๊ะ
มันไม่เหมือนหอยเลยอันเนี้ยเป็นหอยที่ไม่เหมือนหอยนะฮะ กินต่อครับเฮ้ยไอปลานี้อร่อยมาก
มันมีช่าง ของเรามาแล้วอ่ะ
ดูเขากินกันไม่ดูสนใจกันเลยอ่ะ กินเพื่อ
ขนมจีนนะคะลองดู
ก็วันนี้ครับเรามากับนี่คุณแม่นิวโอ้โหคุณแม่ท้อง8 เดือน หมอดูต๊อกแต๊กนะครับนี่วันนี้มากับผู้ แล้วก็มากับเพื่อนๆครับ ต่อไปเป็นบะหมี่นะครับแล้วก็เนี่ยมันราดซอสอะไรมาเต็มเลย
เจอกับน้องหมอ
หมอไหน
หมอโอป้า
จ้าง
อันนี้มาใหม่นะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าคืออะไร
เป็นหมอ นางไม่ turn up
แต่ว่ารู้ว่ามี
นางไม่ turn up มาปฏิเสธ
มุก
มาปฏิเสธ 1 วันก่อน
มีมุกมีวุ้น
คิดว่า
มะพร้าว
ก่อนงาน
passion fruit น่าจะสีเหลือง
หนึ่ง
นี่ปีกไก่ครับ ซึ่งดูเหมือนปีกไก่ นิวออร์ลีน และรสชาติ
อันนี้อร่อย
ตกลงวันเสาร์ ไปดีเรื่องได้เจอเพื่อนๆด้วยอ่ะ
แต่นี้ก็คือ
มีในใจแล้ว
ครับเป็นอีกอันหนึ่งครับ อันนี้เป็นไก่เส้
ระดับโลกอะไร
นพริกหม่าล่า กับแตงกวา นัวแต่ไม่เผ็ด
ไปทำแกรมมี่ป่ะ
ดูสีเหมือนจะเผ็ดมากแต่ว่าจริงๆไม่เผ็ดนะครับ
แต่นางเขาไม่เกาหลี
ไม่เผ็ดเท่าไหร่ กินได้
ดูส่งโปรไฟล์ให้ดู
เผ็ดนิดๆเผ็ดนิดๆแล้วกันไม่เผ็ดเลยก็จะดูโกหกไปหน่อย
ขออนุญาตนะ
นี่ก็เป็นหมูหม่าล่า นะครับ
ยูโอเหรอ โอเค มีข้าวกินแล้วนะ น้าซื้อให้
ยังคงมาอยู่ครับยังคงมาอยู่
ส่งมาทีเดียว
ไหวค่ะไหวค่ะ
อันนี้แก้มเบียร์สุดยอดจะบอกให้
อ้าว
นะหมูทอดหมูทอด
เบียร์มายังครับ
หมูทอด น้องๆแมนๆแต่ละคนที่เห็นนี่ import เข้ามาทั้งนั้นนะครับ น่าจะมาจากเมืองจีนหรือสิงคโปร์ ก็วันที่เราไปเป็นรอบ press นะครับ เชิญแต่คนรู้จักมาทาน แต่ณวันนี้ที่คลิปออกเนี่ย ร้านน่าจะเปิดละ ยังไงไปลองชิมกันได้ครับ เราถ่ายรูปกับเจ้าของร้าน เรียบร้อยครับ ก็อร่อยสมชื่อนะครับ เป็นอาหารแบบจีนแท้ๆอ่ะไม่รู้ว่าหลายคนอาจจะไม่เคย ลองนะครับ ก็จะมีพวกปลาพวก กุ้งอะไรเป็นส่วนประกอบซะส่วนใหญ่ ใครยังไม่เคยลองก็มาลองดูได้นะครับ ดูว่าตัวเองชอบหรือเปล่า แต่สำหรับผมเนี่ยไปจีนบ่อยอยู่ละก็อร่อย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับกับเฮียเอาเรื่องกิน วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
เมนูนี้คืออะไรคะ
ปีกไก่ทอด ได้เลยเพื่อน
เขาเอาไปเวฟจากเขาซื้อจาก
อ๋อโอเค
พิซซ่าฮัทอ่ะ
แรงมาก
แรง แรง
ถ่ายคนนู้นถ่ายคนนู้น
เดี๋ยวถ่ายคนนี้ดิ
ถ่ายคนนู้น
คนที่พูดคนนี้นะครับ
เออคนนี้
เนี่ยคนที่พูดนะ หาว่าเขาไปเอาไก่นิวออร์ลีนมาเนี่ย